สวัสดีครับวันนี้ผมโค้ชนายสิบหมื่นนะแม่
กลัวแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
มึงจะเอาหัวกูแล้วเหรอ มึงจะเอาหัวกูแล้วเหรอ
โทษทีมันพื้นที่การทำงานมันค่อนข้างกว้างนิดนึง
ดีนะกู reflex วัยรุ่นอยู่
อยากน่าเป็นนักมวยเนี่ยน่าจะไม่โดนน็อกเหมือนโค้ชนายแน่นอนถ้าไวอย่างนี้
ภารกิจตรงนี้เป็นภารกิจที่ต่อเลโก้เป็นกำแพงถูกไหม
หลายคนถามว่าฟุตคืออะไรฟุตคือเท้านะครับทุกคน
แต่มันเป็นบ้านใหม่นะทุกคนมันคือใหม่หมดนะแต่โทรทัศน์เก่านะโทรทัศน์เก่านะสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะใครอาจจะเห็นหน้าปกแล้วนะวันนี้มาถ่ายเบื้องหลังฆาตกรในชีวิตจริงนะ
มีฆาตกร2คนโรคจิต1และคนดีอีก7มาลุ้นกันว่าใครคือฆาตกรพร้อมแล้วเริ่มในครั้งนี้เราจัดใหญ่จัดเต็มเล่นฆาตกรที่คฤหาสน์หรูของจริงและมีภารกิจที่โหดด้วย
มีคนตาย
มาดูกันว่าฆาตกรจะเล่นเนียนและฆ่าทุกคนให้ได้ หรือคนดีจะสามารถเอาชนะ
ฆาตกรในชีวิตจริงในช่อง MyMateNate นะผมก็จะมาเปิดกันวันนี้มีแขกรับเชิญมาเล่นด้วยก็รอดูแต่ว่าบ้านแม่งโคตรหรูอะผมวันนี้ผมมาเปิดคลิปนะแต่ว่าผมให้บอลได้ถ่ายไว้ก่อนแล้วผมเพิ่งมาถึงลงรถเพิ่งมาถึงตะกี้นี้เลยก่อนที่จะไปดูเบื้องหลังอย่ามาดูนักแสดงก่อนว่ามีใครแขกรับเชิญมาบ้างวันนี้ก็อย่าไปดูกันครับนี่ครับแขกรับเชิญเรามาเล่นครับเคยเล่นไหมเคยเล่นในฆาตกรในชีวิตจริง
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเคยเล่นบอร์ดเกมไหมบอร์ดเกมเคยเล่น
ขายเคยเกมนี้เคยเล่น
บอร์ดเกมมาเคยเล่นแต่ว่าไม่เคยเล่นแบบ
ใช่
คนจริงๆวิ่งวิ่งอยู่นี่ใช่ไหม
เนี่ยตื่นเต้นมากเลย
นะรอดูว่าจะเป็นไงทุกคน
ได้
ฉากโคตรอลังการอะอลังการจริงอลังการจริง
สวัสดีครับวันนี้ผมโค้ชนายสิบหมื่นนะแม่
กลัวแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่
ไม่เมื่อกี้ผิดท่าด้วยผมไปกันนี้ของพี่ผมไม่ได้
สิบหมื่นก็ต้องต่อยได้ดิวะ
ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดูเบื้องหลังการเตรียมของให้ช่องพี่เนส
MyMateNate
คลิปฆาตกร
งั้นฝากเลยแล้วกันอย่าลืมติดตามช่องมิสเตอร์บอลกับช่องรีวิวของด้วยนะฮะใครที่มาดูคลิปนี้ไปกดติดตามด้วย
ครับใครที่ไม่กดอ่ะ
ใครที่ไม่กดขอให้ไม่แข็ง
แล้วผู้หญิงล่ะ
ขอให้แฟนไม่แข็ง
นี่ครับอันนี้เป็นพ็อปที่เราจะเอาไปเตรียมเรือนี้เราไปพายบนบกใช่ไหมพี่บอย
เรือค่อยพายในน้ำ
เราไปเล่นสกี จะเอาหัวกูแล้วเหรอ จะเอาหัวกูแล้วเหรอ
โทษทีมันพื้นที่การทำงานมันค่อนข้างกว้างนิดนึง
ดีนะกู reflex วัยรุ่นอยู่
อยากน่าเป็นนักมวยเนี่ย น่าจะไม่โดนน็อกเหมือนโค้ชนายแน่นอนถ้าไวอย่างงี้
มึงติดแซวนะ อันนี้เป็นหนึ่งในภารกิจอันนี้มันเหมือนเอามันคือเอามองอัดชีวิตจริงนะพี่เกมนะพายเรือไปเก็บลูกบอลแต่ลูกบอลเนี่ยจะอยู่กลางน้ำมีโทรศัพท์เด้อ
<laughs> บอกก่อนเลยเหรอ
ไปเก็บก็เก็บ
เราอะ
ผมเทไม่เก็บ
ใครเก็บก็ต้องเปียกหน่อยต้องมีคนหนึ่งแหละที่เก็บอะ
เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปดู จุดอื่นกันบ้างว่า แต่ละภารกิจเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็เขาเซตกันยังไงนะฮะนี่ครับอันนี้ก็เป็นภายในบ้านที่เราจะใช้ถ่ายคลิปกันภายในวันนี้นะฮะจะมีภารกิจอยู่ทั้ง2ชั้นเลยทุกคนทั้งในบ้านและก็ตัวนอกบ้านด้วยนะฮะ ก็ เดินขึ้นมาแล้วก็วางภารกิจกันพี่บอยภารกิจอะไรพี่ เรียงตัวต่อ <laughs> นี่ครับภารกิจตรงนี้เป็นภารกิจที่ต่อเลโก้ เป็นกำแพงถูกไหม ต่อเป็นกำแพงแล้วก็รื้อออก อันนี้ก็จะมาทำอยู่ตรงระเบียงชั้น2นะครับสุดยอดเก่งมากตบมือ
สอนกันได้ปะ
ตบมือทำไมมาช่วย
<laughs> อันนี้ทำอะไรพี่
บินโดรนครับ
ดูพื้นที่เหรอหรือว่าไง
ใช่
บินเล่นดูเฉย
ว่างๆไง
บินเก็บฟู้ด
อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็พี่เกมนะครับกำลังบินเพื่อให้มันมีภาพแบบบ้านใช่ไหมหลังใหญ่
ใช่เอาไปใส่ในฟุตไงหลายคนถามว่าฟุตคืออะไรฟุตคือเท้านะครับทุกคนเอาไปใส่ในเท้า
ใช่ครับ ไม่ค่อยได้สาระเท่าไหร่ครับไปดูภารกิจอะไรอื่นกันดีกว่านะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะฮะเพราะถ้าเกิดไม่มีสิ่งนี้คือไม่เห็นนะไม่เห็นอย่างอื่นนะทีมกล้องฮะ <laughs> กำลังเตรียมอุปกรณ์กล้องอยู่
ไม่เห็นอย่างอื่นนะ
คลิปนี้ ใช้กล้องเยอะไหมภูมิ
โอ้
หมดสตูที่มี
ใช่เยอะมาก
แต่อันนี้คือไม่ได้เช่าเพิ่มไม่ได้หนักไม่ได้หนักเหมือน
ไม่ได้เช่าเพิ่ม
Squid Game
พอๆกันนะถ้าไม่นับ
Squid Game
Squid Game อันนี้ก็คือเยอะเลยอ่ะ
Squid Game คือมันต้องเช่ากล้องเพิ่มนะครับแต่อันนี้คือ
ใช่
ใช้ทั้งหมดที่สตูมีกล้อง4ตัว
กล้องใหญ
กล้อ่งใหญ่ 300
action cam 300แล้วก็แบบทำกล้องวงจรปิดอีก GoPro ใช่
360 GoPro Action คือใช้หมด GoPro Action นี่ก็เกือบ20ตัวแล้วปะ
ใช่
โหเยอะนะครับทุกคนก็คือแบบ
เต็มระบบอ่ะ
ใช้เยอะใช้เยอะมากคลิปนี้ใช้แบบกล้องเยอะมากก็ตัดต่อบอกเลยว่าตัดต่อตาแตกตัดต่อตาแตกเพราะว่าฟุตเยอะจริงฮะกล้องเยอะนี่ครับทุกคนพี่นายมาแล้วเนี่ยเจ้าของช่องมาแล้ว
โอเคทุกคนนี้เป็น prop ที่ใหญ่ที่สุดในการเล่นมันแล้วมั้งที่จัดเยอะ
ถ้าไม่นับ Squid Game
ถ้าเกิดเป็นนาซิเกมนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะทุกคนดูของข้างนอกเยอะมากเหี้ยบ้านดีเกิน
ใช่
ถ้าเกิดกูมีบ้านนี้กูขายตั้งแต่วันแรกอ่ะ ก็มีบ้านนี้ขายตั้งแต่วันแรก ใจเกินทุกคน ยังกับวังอ่ะอันนี้คืออะไรคฤหาสน์ไหม
อันนี้คือคฤหาสน์
เกิดใครไม่ดูคลิปนี้ไปดูเลยโคตรสนุกอันนี้ก็มีสระว่ายน้ำอะไรแต่บ้านดุมากนี่กี่ล้านนี่กี่ล้านมาประมาณ
ไม่รู้พี่
คิดว่าประมาณกี่ล้านมา
โอ้ดูตกแต่งภายในดีเนี่ยเอาเนี่ย
เชื่อตกแต่งอะไรคือโหดมาก
ดูตกแต่งภายในดิ
ใช่พาทัวร์ได้เลยอ่ะคือแบบดีจัดอ่ะ
แอร์ฝังอะ
แอร์ฟังเลยเหรอ
แอร์ฝังพี่แอร์ฝังอะ
ตอนนี้นะผมพาทัวร์ข้างบนข้างบนคือแบบดีดีจัดอะทุกคนคือแบบว่าถ้าเกิดมาถ่ายคลิปบางทีมันก็ต้องแบบว่าดูหราอลังการมากดูประตูดิ ดูประตูดิอลังการมากดู อันนี้ดูอันนี้มีไอซ์ นี่ไอซ์นะไอซ์อันนี้เรารู้ไหมว่าบ้านราคาเท่าไหร่น่าจะ100 กว่าไหม
ใช่
รวมที่ดินผมน่าจะแพงนะอันนี้เรามีกี่ภารกิจไอซ์
9ภารกิจสามารถมาเช่าได้นะค่ะทุกคนที่นี่คือบ้านเนินน้ำ
9ภารกิจนะ บ้านเนินน้ำนะเช่าถ่ายหนังเช่าคนรวยใครอยากคนรวยมาใช้เงินเล่นๆก็มาเช่าได้แต่มันดูเหมือนเก่าแต่มันไม่เก่านะทุกคนมันไม่ใช่บ้านเก่านะ
ใช่
คือเขาแต่งสไตล์แบบสไตล์อะไรนะรู้ไหมสไตล์อะไร
ไม่รู้อ่ะโรมันเหรอยุโรปเหรอฝั่งนั้นเหรออังกฤษอังกฤษอังกฤษ
ใช่ สไตล์อังกฤษมันก็เหมือนแต่มันเป็นบ้านใหม่นะทุกคนมันคือใหม่หมดนะแต่โทรทัศน์เก่านะโทรทัศน์เก่านะโทรทัศน์พี่เปลี่ยนใหม่หรือว่าเขายิงสไตล์
อังกฤษไหมเก่าๆหน่อย
ยิงสไตล์เก่าๆไว้ก่อนใช่ไหมแต่คือเหมือนมันคือแบบไม้ใหม่แบบใหม่ทุกอย่างเลยทุกคนนี่ข้างนอกครับนี่ก็มีภารกิจนะแต่กล้องก็ติดแบบว่าทุกจุดเลยเพราะว่าไม่อยากให้มีผิดพลาดสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะใครอาจจะเห็นหน้าปกแล้วนะสไตล์แบบสไตล์อะไรนะรู้ไหมสไตล์อะไร
ไม่รู้อ่ะโรมันเหรอยุโรปเหรอฝั่งนั้นเหรออังกฤษอังกฤษอังกฤษ
ใช่ สไตล์อังกฤษมันก็เหมือนแต่มันเป็นบ้านใหม่นะทุกคนมันคือใหม่หมดนะแต่โทรทัศน์เก่านะโทรทัศน์เก่านะโทรทัศน์พี่เปลี่ยนใหม่หรือว่าเขายิงสไตล์
อังกฤษไหมเก่าๆหน่อย
ยิงสไตล์เก่าๆไว้ก่อนใช่ไหมแต่คือเหมือนมันคือแบบไม้ใหม่แบบใหม่ทุกอย่างเลยทุกคนนี่ข้างนอกครับนี่ก็มีภารกิจนะแต่กล้องก็ติดแบบว่าทุกจุดเลยเพราะว่าไม่อยากให้มีผิดพลาดพี่บอยโยนทิ้งทำไมน่ะ
มันสระมันไม่เต็ม
เอาสระไม่เต็มใช่ไหมพี่บอยเลยโยนทิ้ง นี่คือสระว่ายน้ำ เป็นสมัยก่อนนี่ไม้มินิกระโดดลงนั่นน่ะ ลึกขนาดเนี้ย นี่พี่บอยก็จะมาทำภารกิจครับนี่ก็จุดทำภารกิจได้ดูในคลิปนี้ก็รู้เลยว่ามันคือภารกิจอะไรผมก็มาถ่ายนี่ก็เตรียมงาน
ยังโหด
ยังโหดนะนี่โหดเลยนะ ทุกคนโอ้โหน่าเช่าน่าซื้อที่แถวนี้ไว้นะพี่บอยเนาะ
ซื้อไปทำไม
เอาซื้อไปปล่อยกู้ไง
ทำพูลวิลล่า
อันนี้มันสไตล์อะไรสไตล์อังกฤษไหม
โรมัน
โรมันอังกฤษไหมโรมัน
โรมัน
โรมันคืออะไร
ยุคกรีกโรมัน
ยุคกรีกโรมันคือยุคเก่าอ่ะ
เออยุค
แต่บ้านมันคือใหม่นะ
ใช่
บ้านคือใหม่นะแต่คือแบบมันดีจัดทุกคนโอเคก็ นี่คือเบื้องหลังการที่เราจะมาถ่ายคลิปใหญ่นะก็ทุกคนในทีมก็ช่วยกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็เล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นเวลา4 ทุ่มแล้วตอนนี้4 ทุ่มนิดๆทุกคนก็เรียบร้อยรอดูในคลิปช่องมินได้เลยโคตรโหดคลิปนะครับทุกคนก็โอเคก็เผื่อใครชอบใจคลิปแบบนี้ลงใจกด sub และกดแชร์นี่ครับเบื้องหลังนะการที่เรามาถ่ายคลิปอยู่ต่างจังหวัดก็ลงทุน เพื่อออกมาให้คลิปมันดูดีที่สุดครับโอเคก็ เจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย